เฮ้ยที่สูตรนี้มาหาผมอีกอะ
เอาละครับผม เอาละครับผม <coughs> เอาใหม่ เอาละครับผม ให้หนูขออ่านคลิปแป๊บนึง รีวิวกระบะไหนๆก็ได้มาแล้วไปโดเข้ามา เอาละครับผม วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ ในอาชีวะ โฟคิงนะครับผม รูแปงเหมือนเดิม วันนี้ผมมารีวิวกระบะ อีซูซุดีแม็ก เป็นแพนด้าซิ่งนะครับ ไปยางฮีโร่ อาร์ สิบเอ็ด ฮีโร่ไรเดนนั่นเอง นะ เราจะไป ดูดูแล้วก่อนดูแล้วก่อน มาเฟียวไปเลยน้อง ร้อยสี่สิบแล้วเอ้ยใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราไปหาทางตรงกัน โอเค เหมือนยางเอาเลิกก็ใช้แป๊บ ลองดูภายในกันดีกว่าครับ เป็นไงดิฟฟงดิฟฟี่ โอ้โห คัมซิ่งก็มา น้อยไม่ตามด้วยเนี่ย เป็นไง เดี๋ยวขนาดไหน แรมขัด แรมขัดแล้ว อ่าเฮียเซฟจะรีอีก อ่าลองดูนะครับ ไป โอ้โห อะไรละร้อยหก ร้อยแปด ร้อยเก้า สองร้อย เฮ้ยสุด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  โอ้โห มาหาทางยาวกว่านี้แป๊บ มา มาอีกรอบมาอีกรอบ ยังยัง เดินยาวไป เพจออกตัวไป อืม ยางเราแม่งดอกยางหมดแน่เลยวะ ยัง หนึ่ง สองสาม ไปเฮ้ย โอ้โหยกหน้า กระบะยกหน้าไปดิ โอ้โหออกตัวยกหน้า สองร้อยไป สองร้อยสาม สองร้อยหก สองร้อยเจ็ดสองร้อยแปดโอ้โหสุดทาง เฮ้ยเมื่อกี้แม่งยกหน้าได้ด้วยไอ้เค เดี๋ยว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  เฮ้ยเอาดิ กระบะยกหน้าได้ว่ะ โอ้โหไปกันละ กระบะยกล้อไปดิครับ โอ้โห เพิ่งรู้ว่าแม่งยกหน้าได้ โอเคแล้วครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยมารีวิวกันนี่แหละ แล้วเข้ามาเจอกัน เลย รูแปง สี่ เค ครับผม เอ้ยเอ้ยสเต็ปผมมาเอ้ย
เดี๋ยวผมมา